ค่ะขณะเดียวกันนะคะนายอำพลพงษ์สุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เยี่ยมชมกิจกรรมการจำหน่ายสินค้า เปิดตลาดพาณิชย์ยะลานะคะภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ กระตุ้นการจับจ่ายในพื้นที่ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 ตุลาคม 2567 ที่บริเวณข้างรั้วสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลานะคะ ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 4 ครั้งด้วยกันค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ตุลาคม 2567 เพื่อสร้างรายได้ ลดรายจ่าย สร้างโอกาสกระตุ้นเศรษฐกิจ และการใช้จ่ายเพิ่มช่องทางทางการซื้อขาย และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้แก่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กค่ะ
ภายในงานก็ประกอบไปด้วยการจำหน่ายสินค้าชุมชน อาหารเครื่องดื่ม สินค้าการเกษตร ผลไม้ตามฤดูกาล เช่นลองกองมังคุดเงาะลังแข รวมไปถึงมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดนะคะลุ้นรับคูปองส่วนลดแลกซื้อสินค้า จึงขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนร่วมกันอุดหนุนสินค้า และเลือกซื้อสินค้าชุมชน ผลไม้สดตามฤดูกาล อาหารและเครื่องดื่มในงานเปิดตลาดพาณิชย์ยะลากันค่ะ